สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้น บันทึกเรื่องราวการเดินทางไปวัดเขาตะแบกค่ะ นี่คือข้างทางที่เราแวะนะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำบ้านบึงนะคะ ก็จะมีเป็นที่พักเป็นร้านอาหารนะคะ เพราะว่าเราเห็นมีเป็นซุ้มเป็นเพิงของร้านอาหารอยู่นะคะ แต่ว่าตอนที่มาเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ ก็คือมันเงียบมากไม่มีคนเลย ก็คิดว่าร้านเนี่ยน่าจะเปิดตอนกลางคืนนะคะ แล้วนี่เราก็เดินทางมาถึงวัดเขาตะแบกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นร้านอาหารที่นั่งรับประทานอาหารไปชมวิวไปนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มากินข้าวร้านเขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ เกรงใจค่ะ เอาละค่ะ แล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะคะ และเป้าหมายของเราก็อยู่นู่นค่ะ ที่เห็นไกลๆลิบๆนะคะ นั่นก็คือสกายวอล์กนะคะ สะพานกระจกวัดเขาตะแบกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันเลยค่ะ แต่ด้วยบรรยากาศวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงค่ะ เสี่ยงต่อการต้องเผชิญกับฝนตกนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาถึงแล้วก็สู้ค่ะ จะเห็นได้ว่าสองข้างทางเนี่ยก็จะมีริบบิ้นนะคะ ที่นักท่องเที่ยวมาผูกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นริบบิ้นเนี่ยที่ซื้อแล้วก็เป็นการทำบุญแล้วก็มาเขียนขอพรนะคะ ก็ข้างหน้านี้นะคะ อันเนี้ยเป็นทางลงนะคะ แต่ว่าเราจะขึ้นค่ะ เราก็ต้องเดินทางนี้ค่ะ ตามป้ายไปเลยค่ะ ไปสะพานกระจกค่ะ มันก็จะเป็นทางแบบนี้ค่ะ ทางลาดลาดอะทางลาดขึ้นเขานะคะ ก็คิดว่ารถของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาน่าจะขับขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่ารถของนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเดินเอาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นเขากันค่ะ บอกเลยว่าอันเนี้ยคือเหนื่อยมากนะคะ ด้วยตัวดิฉันเนี่ยเป็นโรคหืดหอบนะคะ แล้วก็เดินแบบว่าไม่ได้พักเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้รีบนะคะ เดินช้าๆค่ะ ทางขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกมันคือมันขึ้นเขา มันก็ขึ้นตลอด เป็นเนินชันมาก ก็วัดกิโลนะคะ จากจุดที่เริ่มเดินต้นสะพานเนี่ย จนกลับไปที่ลานจอดรถเนี่ย ก็ได้ระยะทางประมาณ 1.7 กิโลได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยดิฉันมีแวะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโสธรบนพระเจดีย์นะคะ คือขึ้นเขาขึ้นสูงขึ้นไปอีกจากสกายวอล์คค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าขึ้นบันไดไปข้างบนเนี่ย ก็จะขึ้นไปไปกราบหลวงพ่อโสธรค่ะ เดี๋ยวดูระยะทางบันไดก่อนนี่นะคะ แต่เดี๋ยวจะพาขึ้นไปค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยชีพจรเต้นประมาณ 140 ได้นะคะ คือหัวใจรู้สึกเต้นแรงมาก ก็เดี๋ยวขอไหว้พระตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ชมวิวก่อนที่สำคัญคือพักเหนื่อยด้วย เพราะว่าตอนนี้คือหัวใจแบบเต้นเร็วมากนะคะ ก็นี่นะคะ บรรยากาศก็ร่มค่ะ ร่มแบบครึ้มเลยค่ะ คือใกล้แล้วค่ะ ใกล้ฝนจะตกลงมาแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบแล้วนะคะ เนื่องจากว่าคือฝนจะตกเนี่ยนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆเขาก็ลงไปกันหมดแล้วค่ะ มีดิฉันเนี่ยแหละค่ะที่เดินสวนทางขึ้นมานะคะ ก็ชมวิวสักพักหายเหนื่อยนะคะ ก็เดินต่อค่ะขึ้นบันไดนะคะ จริงๆอ่ะคือจะบอกว่าเดินช้ามากค่ะ แต่ว่าอันนี้ถ่าย time lapse ขึ้นมาถึงก็มานมัสการหลวงพ่อก่อนนะคะไหว้พระก่อน แล้วนี่ก็คือวิวข้างบนค่ะ เนื่องจากว่าขณะที่เดินอยู่นี่นะคะ ฟ้ามันก็เริ่มร้องค่ะ ลมแรงค่ะ สักพักเม็ดฝนก็โปรยปรายมาดิฉันก็ต้องรีบลงอย่างไวเลยค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มที่จะตกแล้วนะคะ เมื่อลงมาถึงนะคะ เราก็ไปนี่เลยค่ะ ไปซื้อตั๋วนะคะ เพื่อที่จะไปเดินสกายวอล์คค่ะ ในราคาคนละ 40 บาทค่ะ แล้วระหว่างทางก็เจอ เจ้าที่นะคะ ด้วยความที่ว่ากลัวงูมากค่ะ ทำอะไรไม่ถูกค่ะ ก็ยืนชะงักค่ะ จนได้พี่นักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะคะ เป็นพี่ผู้หญิงเขามาจูงเดินไปค่ะ และแล้วเราก็มาถึงนี่นะคะสกายวอล์คค่ะ ในวันที่ฝนตกนะคะ และ ไม่มีนักท่องเที่ยวค่ะ เนื่องจากอย่างที่บอกคือทุกคนเขาก็หลบฝนนะคะ มีคนบ้าหนึ่งคนค่ะเดินขึ้นมานะคะ เรามาเดินชมบรรยากาศด้านบนท่ามกลางฝนตกกันว่ามันจะเป็นยังไง โล่งๆนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ เม็ดฝนโปรยปรายลงมา อันนี้คือหันกลับไปมองด้านหลังนะคะ ดูว่ายังมีใครตามมาไหม ปรากฏว่าก็ไม่มีค่ะ พอไม่มีใครตามมาก็เริ่มเดินค่ะ อันนี้ไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเขานะคะ ที่ใส่รองเท้าเนี่ยคือพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าฝนมันตก ก็คือถ้าจะเดินบนกระจกก็ให้ถอดรองเท้า ถ้าน้องไม่ถอดน้องก็อย่าเหยียบกระจกพี่นะครับ ก็แค่นั้นก็คือไม่เหยียบกระจก ไอ้ที่ไม่เหยียบกระจกคืออะไร คือกลัวความสูงค่ะ ไม่กล้าเดิน แต่ก็ยังอยากที่จะขึ้นมาค่ะ แล้วนี่ก็คือพอพ้นสะพาน กระจกมานะคะ ก็จะ เหมือนเขาน่าจะกำลังสร้างอยู่นะคะ บรรยากาศทั้งหมดค่ะ ก่อนที่ฉันจะลงจากเขาตะแบกในวันฝนตก สวัสดีจ้า